บัดพอเฮ็ดตุ่มหูให้แล้วบัดเอาห่วงคุมาตีตุ่มหูให้ลูกผิดห่วงคุ ว่าแม่เจ้าเป็นไข้นะตุ่มหูนี่ที่มาตะกุลคดี
สงสัยดอกแม่ครับ
โอ้ยเงินข้ามกำเกี่ยวกับบ่มีหันสิเมาสามรอบไปสาเกียว พาลูกไปหาหมอยายเอ้ยเกิดมาเขาจะมาลำบากแต่ยาย
เอา
มีลูกมาเป็นซ้ำบายมันบ่แม่นบ่เป็นหยังดอกมาสกุลชะนี่เอ้ยแม่ที่ไปถามพ่อของเจ้าดอกลูกลานางเยี่ยมเยียลูกลา
ครับ ครับ
นับระยะการอยู่นานมาเป็นเวลาหลายขวบปี มัทกุลตรีเกิดเป็นไอไข้ผอมเหลือง รู้ว่าเครื่องยิ่งหนักหนาฝ่ายมารดานึกสำเนียกจึงได้เรียกชื่อผัวว่า พ่อสวยเท่ากี่ที มัทกุลทรีลูกของเฮาซุเมอนี่เหลียงแท้จังกังตอง เจ้าก็มาเบิ่งลูกเบิ่งเต้าในเฒ่าเอ
เออ มัน้ไข้ธรรมดาซื่อๆดอกเดี๋ยวก็เศร้าดอกก็สิไปหายาไม่มันดอกเด้อเดี๋ยวอยู่หันละ
ย ว้าย ไข่ที่ซื้อมากะเศร้าจังไดเจ้าจะไปหายาใส่เดียวเนี่ย
เออ อืมก็สิไปหายาทั้งคนใหญ่จันทร์ท่องจันทร์ยังทั้งกลุ่มโรงเรียนบุระก็สิหาเมื่อยาหักไม้มาให้มันดอก
ไปไปหายาหักไม่ไป
เอ บัดนี้ พอได้ยินเมียเบา ว่าใจเบาปาน กุยนุ่น สูญในลูกกาพ้องนั้นสังหาไข่บ่แม่นแนว ลูกคนแซวแซวเล่นบ่เห็นเป็นบ่เห็น ป่วยบาดลูกโตมีผู้เดียวซ้ำด้วยมาไข่บ่สำบาย บ่พอตายมันกะเศร้าแม่เฒ่าเอ้ยอย่าใจอ่อนในลูกนอนในลูกไป ตามใจมันเจ้ายาสั่น ขันหมอดมือมันยาสีดีกะสั่งสิ้นเหม็นกินได้กะบ่หาย โรคอันนี้มันบ่แม่นโรคร้ายก็เห็นป่วยตั้งหลายคนบ่ทันโดนกะเศร้าเห็นเจ้ายาเก่งกลัวยาน การเจ็บเป็นธรรมดาละเจ้าบ้านขันถึงข้าวห้ามบ่อยู่ ข่อยแห่งป่วยดู แต่ว่าข่อยขี้ข้านแสนสีไข่กะบ่นอน มีแต่เฝ้ารีบร้อนยานบ่มังมีหลายคือบ่เห็นค่อยตายอยู่มาป่านนี้ หมอสิดีปานใดว่ายาสิดีปานใดหมอโอ้ยหมอแท้แท้ยังหมูป่วยตายมีหลายคนซ้ำด้วยสร้างเขารออยากได้เงิน ถ้าซึ่งเงินเอาแล้วค่ายาหมอเอาอีกตั้งไข้เสียอีกซ้ำเสียเขาปัดตึงของ บ่ต้องเอาดอกเขาเสียเงินเป่าให้เศร้าสาคอยสิไปถามยาจากผู้หมอตามบ้าน บอกอาการเขาแล้วถามต้นยาอยู่ตามป่าหาเก็บเลือกเอามา บ่ต้องเสียบาทแบ่งแพงไว้ถ้ามันมี ภาษาโรคสังนียาไปตื่นหัวมันบอกกี่วันลูกใจเอาจากตรงหายคือเขา เจ้าคนรวยก็ไปแม่หายารักษาลูกไว้คนทุกคอยสวนเพื่อนบ้านในเขานั่นบอกยา ท่านจะว่าคอยว่ายากันโลดไปอำเภอ สิให้ไปหาหมอคอยบ่เสียเงินย้อน เจ้ามันคนใจฮ้อนไปสาตีคอยบ่เกี่ยวแต่ว่าเงินสลึงเดียวคอยสิบ่ให้เจ้าไปเอาแม่ดอกแม่สู่ ลูกเขาป่วยเจ้าใหญ่พี่น้องลูกเขามาเบิ่งสิเปลืองยาเปลืองอาหารปูปลาเครื่องกินของตอน นอนเนี่ยนอนเอา ไอ้ยามเข้ามานอนเป่าเปลืองที่นอนหมอนสาดเสือเสียน้ำมันปาติไตแพงไว้ถ้าแบ่งขาย มันบ่ตายดอกหน้าคันบ่เสือกะลองดูคอยรู้ดีมาพอจะเอาหอยเพียงย้อน สีสวรรค์ยังแล้วแนวเสียเงินเยาเอาเจ้ามันคนตาขาวลูกไว้แน่กะบ่ได้ลดใจห่อนก่อนไฟลดใจไว้ก่อนมา อยากมาฟัง ให้พา ลูก แม่เฒ่าเอ้ยอย่าสะเฝ้าใจห่อนบ่พ่อตายดอกไฟว่าตั้งแต่ลูก เฒ่าสาแห่งป่วยหน่อยกว่านี้หมอยังแก้บ่ไหวให้คอยเสียเงินย้อนอย่าบังเลยเศร้าโลดประโยชน์หยังมันหายากกะดอสิไปให้แก่หมอเจ้ามีเงินเจ้าก็ไปโลดเท่านี้
ป่า บ่เคยเห็นแม่ใหญ่
ไป
ลูกป่วย